อันนี้โรงแรมอะไรนะ สบายโฮเทล สบายโฮเทล ยายน้อยมาพักอยู่นี่นะคะ สบายโฮเทล อันนี้คือเคาน์เตอร์ หน้าล็อบบี้เนาะเขาเอิ้นล็อบบี้เนาะ นี่ สบายโฮเทล อันนี้คือ ล็อบบี้ โอ้ยอากาศดีเว้ย อันนี้หน้าโรงแรมค่ะ อันนี้หน้าโรงแรม เสียงน้ำตก อยู่จังหวัดอะไรคะ พิจิตรเหรอ เอ้า ทางพิโลกตัวเนาะ
ฮะ
อันนี้อาทิตย์หน้าเขาไปเพชรบูรณ์
อาทิตย์หน้า
เออ
เอาไปอะไรไป
ไปเยี่ยมน้องอยู่เพชรบูรณ์แล้วก็เพื่อนก็อยู่เพชรบูรณ์
อืม
เปิดร้านขายพิซซ่า
อ๋อ
อยู่อำเภอ อะไรเนาะอำเภอเออ เอ้าเนาะลืม จะออกไปทางลพบุรีนะ
โอ้เอาไปวิเชียรไง
ใช่แถว เลยมาอีกที่
เออมันก็จะมีบึงสัมพันธ์
ใกล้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 ๆไอ้วัดไอ้สมสวลีนะ อำเภอ
เทพสถิตเหรอ
ไม่ ลืมที่อยู่อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละ
อืม
แกทำพิซซ่าเด้อไปกินเด้อ
อ๋อ
อำเภอศรีเทพ
อ่าอ่า ก็
อร่อยมากพิซซ่าเขาแล้วก็ถูกไม่แพงมีทุกอย่างอาหารอิตาลี ลูกฮัก อันนี้หน้าโรงแรมนะคะ ถ่ายคลิปด้วยนี่ หน้าโรงแรมค่ะ แม่น้อยมาพักอยู่นี่ค่ะ สวัสดีจ้า
วิ่งมาค่ะ
วิ่งมาพักอยู่ไหน ชั้นสามโอเค นี่หน้าโรงแรม อืม หน้าโรงแรมนะคะที่แม่น้อยมาพัก จังหวัดโคราชสีมา โอเคแม่น้อยขอจบคลิป สั้นๆ กดกล้องหน้าทางไหนทางนี้บ่
ตัวนี้บ่แม่ ลองกดดิ
แม่นอยู่หั่น อืม นี่ใช่รถตู้เฮานี่บอก
มันบ่
เอ้ยพ่อนี่บ่รถตู้เฮา
มันบ่ฮะ
บ่รู้เพิ่นยังบ่มาแหม่เพิ่นยังบ่ออกมาอยู่ไสบ่เห็น
จังว่าไปเบิ่งดู
ว่ามันซั่น
แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ท่านเออท่านไหน
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยบ้างค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้ารักแม่น้อยกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปอีหยังก่อนแม่
ฮะ
รถรถมาจากไสก่อนน้ำโสมหนองคาย
น้องคายน้อง น้องคายให้นำสมไปเบิ่งด้วยนะค่ะ
มันมีป้ายอยู่
โอเคค่ะ